พาลุยหญ้ากันค่ะทุกคน ไม่มีเวลาตัดหญ้า หญ้ารกมาก ยาวด้วย พาลุยหญ้ามาทำอะไร พามาดูแบล็คเบอร์รี่ป่านะคะ ดอกบานเต็มเลยนะคะ ลูกคงจะดกแหละปีนี้ เพราะว่าหนึ่งไม่ได้ฟันทิ้งเลยนะคะ ไม่ได้ฟันทิ้งเลย แล้วก็มันก็ขึ้นเยอะมากมาย เยอะมากมาย หนึ่งไม่ได้เข้าไปใกล้นะ เพราะว่าอยู่ใกล้ เพราะว่าหญ้าท่วมแล้ว หญ้าขนาดนี้เลย นั่นคือแบล็คเบอร์รี่ป่านะคะ ออกดอกเต็มเลย ออกดอกเดี๋ยวก็เริ่มติดลูก บางอันก็ติดลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตรงที่มันติดลูกนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ย หนึ่งตัดไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ หนึ่งตัดหญ้า ดูนะคะว่าดกขนาดไหน ดกจริงๆแบล็คเบอร์รี่ป่าปีนี้ ดกมากเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งไม่ได้ฟันมันทิ้งเลยเนาะ พอช่วงหน้าหนาวอ่ะ พอหน้าหนาวมันแห้งแล้วหนึ่งก็จะมาตัดมันออกใช่ปะ แล้วปีนี้หนึ่งไม่ได้ตัดมันหนึ่งปล่อยเลยนะคะ แล้วมันก็เป็นแบบนี้ที่หนึ่งปล่อยเหตุผล <laughs> หนึ่งมีเหตุผลว่าทำไมหนึ่งถึงปล่อยมันรกแบบนี้นะคะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นทางส่วนรวมคือ แถบบ้านตรงเนี้ยถือต้องช่วยกันดูแล แต่ว่าหนึ่งตัดทุกปี เพราะว่าของหนึ่งมันอยู่ตรง center เลยพอดีเพราะว่าของหนึ่งมันอยู่ตรงกลางพอดี หนึ่งก็เลยต้องตัด และอย่างหนึ่งที่หนึ่งตัดทุกปี เพราะว่าหนึ่งมีออลีนะคะ ออลีเขาก็จะมา เล่นแถวๆนี้ หญ้าแถวๆนี้ หนึ่งก็เลยจะตัดสั้นตลอด แต่ว่าปีนี้หนึ่งไม่ได้ตัดนะคะ ช่วงหน้าหนาวปีที่แล้วหนึ่งไม่ได้ตัดเลย เหตุผลก็คือว่า หนึ่งเสียออลีเนาะ หนึ่งก็เลยไม่ได้ตัดหญ้าก็เลยไม่รู้จะดูแลให้ใครอะไรประมาณนี้ ไม่รู้จะดูแลไปทำไมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใครสะดวกทำก็ทำ ใครไม่สะดวกก็ไม่ต้องทำ หนึ่งก็เลยไม่ทำนะคะ เพราะว่าหนึ่งไม่สะดวก <laughs> หนึ่งไม่สะดวกเรื่องอย่างหนึ่งคือหนึ่งทำไปก็ ไม่รู้ทำให้ใครอะไรประมาณนี้ เมื่อก่อนหนึ่งจะตัดนะคะ เพราะว่าหนามแบล็คเบอร์รี่ป่าเขาค่อนข้างแหลมเนาะ แล้วก็หนึ่งจะตัดไว้เพราะว่าหนึ่งจะไม่ให้เขาลามมาในทุ่งหญ้า หนึ่งไม่ให้เขาลามมาทุ่งหญ้าแบบนี้นะคะ เพราะว่าออลิเขาชอบมานอนเล่นแถวๆนี้ช่วงหน้าร้อน แล้วก็พอไม่มีออลิหนึ่งก็เลยไม่ทำเลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะ รกมาก ปกติหนึ่งจะตัดตลอดเลยนะคะ หนึ่งจะไม่ให้เขายาวขนาดนี้ ไม่ให้เขายาวขนาดนี้ แต่ว่าปีนี้หนึ่งปล่อยยาว ท่วมหัวแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งไม่ทำเลย เพราะว่าที่หนึ่งทำเมื่อก่อน เพราะว่าหนึ่งมีออลีเนาะ อย่างที่บอกมีออลี ออลีเขาก็ชอบเดินแถวๆเนี้ย เดินวนไปวนมา แล้วก็ เล่นแถวๆนี้อะไรประมาณเนี้ย หนึ่งก็เลยตัด แต่ว่า ปีนี้ไม่มีออลีเนาะ หนึ่งก็เลย ไม่ตัดไม่ทำเลย ก็นี่แหละเอามาให้ดูหลังบ้านว่าเป็นยังไง ก็ประมาณนี้นะคะ นี่แหละก็รกประมาณนี้เลยรกอย่างนี้เลย ก็ดูนะคะรกอย่างนั้นเลยคือหญ้าท่วมหัวเข่าเลยนะคะหนึ่งก็ไม่ได้ตัดก็คือแบล็คเบอรี่ป่าหนึ่งก็ไม่ได้ตัดหนึ่งก็ปล่อยให้เขายาวให้เขาโตให้เขาเผื่อได้เก็บกิน <laughs> จริงว่าถามได้ว่าหนึ่งเก็บไหมหนึ่งก็ไม่ค่อยเก็บนะคะ ดกมากปีนี้บอกเลยว่าดกแต่ว่าลูกเขาจะใหญ่เหมือนบ้านที่อยู่ที่หนึ่งเคยไปถ่ายมารอบหนึ่งบ้านร้างนะคะหนึ่งเคยไปถ่ายบ้านร้างมาแล้วก็ลูกใหญ่มากใหญ่ใหญ่กว่านิ้วโป้งหนึ่งอีกอะใหญ่กว่าที่เขาขายอีก แล้วก็ปีนี้มาดูกันว่าหนึ่งปล่อยมันแล้วมันจะลูกใหญ่เหมือนแบบนั้นไหม มีผีเสื้อเกาะด้วยเนาะ มีผีเสื้อเกาะ แบล็คเบอรี่ป่าด้วยจริงๆอ่ะหนึ่งเดินมาหนึ่งจะมาลากถังขยะเนาะหนึ่งก็เลยเอามาให้ดูว่าแบล็คเบอรี่ป่าดกไหมปีนี้ดกจริงๆค่ะดกสุดๆ เพราะว่าหนึ่งไม่ได้ตัดไม่ได้ฟันไม่ได้อะไรมันเลยนะคะช่วงหน้าหนาว อย่างที่หนึ่งบอกเนาะหนึ่งก็ไม่ทำเลยปีนี้พอไม่ทำมันก็ ลามไปเต็มเลยดกสุดๆอันย้อนแสงนิดนึงเพราะว่าแดดมันส่องเนาะดอกเขาก็สวยนะดอกแบล็คเบอรี่ป่า นี่แหละ เราไม่ได้ทำมันก็แต่ว่าจริงๆอ่ะหนึ่งจะไม่ให้ลามเขาออกมามากกว่านี้นะคะหนึ่งจะให้เขาอยู่ประมาณนี้แหละคือไอ้เดี๋ยวกิ่งใหญ่ๆอ่ะกิ่งใหญ่ๆแบบนี้นะคะหนึ่งก็จะตัดออกเนาะหนึ่งจะไม่ให้เขายื่นออกมาเพราะว่าคุณสาก็จะถอยรถ ก็ถอยรถก็ถอยเข้าถอยออกอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวกิ่งใหญ่ๆมันจะ มาขูดรถอะไรประมาณนี้แหละนั่นแหละหนึ่งก็เอามาให้ดูว่าทำไมหนึ่งถึงไม่ตัดแบล็คเบอรี่ป่าปีนี้ทำไมแบล็คเบอรี่ป่ามันถึงลาม ถึงงามขนาดนี้นะคะถึงลามปามไม่ใช่ลามปามนะคะดอกเขาก็สวยนะแบล็คเบอรี่ป่าดูนะดอกเขา ดอกแบล็คเบอรี่ป่าอันนี้อยู่ในร่มนิดนึงนะคะก็จะไม่ค่อยย้อนแสงเท่าไหร่เมื่อกี้อยู่ข้างนอกก็จะย้อนแสงแดดส่องย้อนแสงหนึ่งก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเลยก็นี่แหละเอามาให้ดูเท่านี้นะคะก็ ไปละเดี๋ยวหนึ่งลากถังขยะไปไว้หน้าบ้านนะคะหนึ่งมาให้ดูว่าทางมันรกจนแบล็คเบอรี่ป่าขึ้นเต็มเลยนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะคะเอาแบล็คเบอรี่ป่ามาให้ดูแค่นี้แหละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย